คือพออาจารย์อารักษ์ ตอบมาแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยคิดว่าเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบหลักก็คือสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ ซึ่งอยู่กับกระทรวงอวกระทรวง
ครับ
อุดมศึกษานะครับคุณต้องออกมาตอบว่าวันนี้เนี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ยมันมีซีเซียม-137 อยู่ในปริมาณมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วอยู่ที่ไหนบ้างคุณต้องตอบได้เพราะคุณมีหน้าที่จะต้อง กำกับดูแลไอสารอันตรายอันนี้อยู่แต่จนป่านนี้ผมก็ไม่ได้ยินเห็นว่าตอบนะจากที่ฟังแถลงข่าวอย่างที่อาจารย์สุรชัยพาดพิงไปเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหผมฟังไปผมก็รู้สึกโอ้โหท่านยิ่งใหญ่มากอ่ะ
อืม ครับ อืม
คล้ายๆฟัง ปลัดกระทรวงมหาดไทยเคยพูดอะไรที่มันคนพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะเรื่องว่าถามว่าจบจากที่ไหนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราฟังเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยก็พูดทำนองนั้นบอกเฮ้ยคุณอย่ามาบอกว่าคุณเป็นประชาชนผมก็เป็นประชาชน
อืมอืม
ผมพอหมดเวลาราชการผมถอดเครื่องแบบผมก็เป็นประชาชนผมกล้ายืนยันว่า ความเป็นประชาชนของท่านเลขาธิการปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยไม่เหมือนกับประชาชนอย่างพวกเรา
อืม
เพราะว่าคุณยังมีสิทธิประโยชน์เยอะแยะไปหมดในฐานะที่คุณเป็นข้าราชการแต่ผมไม่มีผมอยากจะบอกงั้นจริงนะครับแล้วสิ่งที่คุณแถลงมาเนี่ยถามว่าใครรู้เรื่องอะไรบ้างมันช่วยทำให้เกิดความชัดเจนเกิดความกระจ่างแล้วมันนำไปสู่ไอ้สิ่งที่ คุณยกเอาเหมือนกับว่าศัพท์บัญญัติขึ้นมาว่า knowledge based society เนี่ยมันทำให้ประเทศนี้มันเป็น knowledge based society ขึ้นมาหรือเปล่าในสิ่งที่คุณแถลงผมก็อยากจะสะท้อนกลับไปอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนเนี่ยผมว่าต้อง action ในฐานะที่เป็น CEO ของจังหวัดนะ
ใช่
คุณต้อง take action ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเร็วนะไม่งั้นเนี่ย ผู้ทำมาหากินอยู่ในปราจีนและจังหวัดข้างเคียงเนี่ยพินาศหมดนะครับ เหมือนกับประเด็นที่เรากำลังจะชวนคุยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องผู้ประกอบธุรกิจการค้าหาเลี้ยงชีพเนี่ยผมว่าเขาหนาวหนาวร้อนๆตอนนี้นะ ฮะหรืออาจารย์สุรชัยมองไงครับ
ก็เราอยากได้ความจริงแต่เราไม่ค่อยจะได้ความจริงเท่าไหร่หรอก
แล้วก็บอกว่าอย่าตระหนกอย่าตระหนกไง
เพราะว่า แล้วก็ถ้ามันเป็
อย่าตระหนก
น วัตถุอันตรายขนาดนี้ที่อาจารย์ลากเล่าเนี่ย คือมันต้องรู้พิกัดรู้ที่ตั้งรู้จำนวนปริมาณเนี่ย
อืม
อืม
อย่างละเอียดแล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานเดียวที่คุม นะครับมันต้องถามว่ามีกี่หน่วยงานล่ะครับที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ
กระทรวงอุตสาหกรรมเกี่ยวไหมกรมโรงงานเกี่ยวไหมการนิคมเกี่ยวไหม
อืม ครับ
นะหรือว่า หน่วยงานในจังหวัดในพื้นที่
อืม
ที่นิคม304ตั้ง
อือฮึ
ต้องรับผิดชอบอะไรบ้างถ้า
ครับ
คุณมีสมมติว่ามันเป็น ปรมาณูตัวเล็กๆอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในจังหวัด
อืม อืม
หน่วยงานอื่นบอกไม่ใช่หน้าที่เราเหรอ
อืม
ฮะ
มันควรจะต้องมีหน่วยงานรับผิดชอบกี่หน่วย
อืม
นะครับสองก็คือเอาละมันออกมาแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม อือฮึ
ที่อาจารย์รักษ์พูดถึงว่าจริงๆแล้วมันเหลืออยู่เท่าไหร่
ครับ
มันบล็อกของที่ยังไม่เกิดได้ไหม
อ่า อ่าฮะ
ว่ากัน
อืม
สามก็คือ พอมันเกิดขึ้นแล้ว ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตรวจแล้วไม่พบสารปนเปื้อน
อืม
อืม
ก็อยากรู้เจ้าหน้าที่ <laughs> ชื่ออะไรใครวะ
อืม
มันน่าเชื่อถือแค่ไหน
ครับ
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือความตื่นตระหนก
อืม
ถ้าจะดับต้องรีบดับถ้าไม่รีบดับมันจะฟุ้งอย่างที่เราเป็นอยู่
อือฮึ อืม
เพราะผมเชื่อว่าที่เป็นข่าวอาจารย์ทั้งหลายด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครฟันธงว่ารู้ 100% นะอาจารย์
ใช่ใช่
ครับ
เขาก็ไปสืบสอบมั่งไปหาข้อมูลมั่ง
อืม
ใช่ใช่ครับ
ไปเทียบเคียงมั่งไปสันนิษฐานมั่งประเมินมั่ง
อืม
ใช่ใช่
อืม
แต่มันไม่มีข้อมูลกลางที่บอกว่ามัน
อืม
เฮ้ยความจริงมันเป็นอย่างนี้ว่ะ มันเท่ากับช้อนกาแฟหรือช้อนก๋วยเตี๋ยวชัด
อืม อืม
ใช่ใช่
ๆอันนี้ไม่มี
อืม
อืม
ครับ
อันนี้ กลับมาถึงว่าเอาละในเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็คนเขาก็ไปเอาข้อมูลอะไรทางลมมาอีก
อืม
มันก็เลยตื่นตระหนกกันเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ
ทิศทางลม ครับ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าเฮ้ย แล้ว คุณจะมีเขาเรียกมาตรการ หลังจากแถลงข่าวไปแล้วเนี่ย แถลงข่าวแบบที่ยังมีอะไรไม่เคลียร์เนี่ย
อืม
คุณมีมาตรการจัดการ1 2 3อะไร
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่บอกว่าเนี่ยส่งไปตรวจดิน รอบๆแล้ว ส่งไปสุ่มตรวจน้ำแล้วตรวจคนที่อยู่ในโรงงานแล้วไม่พบ
อืม อืม อืม
ผมว่าเนี้ยโอเคระยะสั้น
อืม
แล้วเดือนหน้าทำยังไงเดือนต่อไปทำยังไง
อืม อืม
คนตรวจมีความน่าเชื่อถือใช้เครื่องมือเนี่ย วันนี้ผมคิดว่าประชาชนแบบสังคมเนี่ยเขาหวาดระแวง
ครับ
มันอาจจะต้องใช้คนที่มืออาชีพ
อืม
หรือว่า ต่างชาติที่เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้มาตรวจหรือเปล่า
อืม
มันก็ควรจะอยู่ในแผนเรียกแผนจัดการหลังเกิดปัญหา
อืม
อืม
ใช่ไหมครับวันนี้คุณตรวจเร่งด่วนได้สัปดาห์หน้าเอามืออาชีพเกี่ยวกับ
อืม
องค์กรปรมาณูต่างประเทศกัมมันตภาพรังสีมาเลย
อืม
แล้วก็มาตรวจสุ่มตรวจอันนี้ผมคิดว่ามันถึงจะดับได้
อืม อืม
ถึงกระนั้นคนก็ยังหวาดระแวงโดยเฉพาะ คนต่างพื้นที่คนที่อยู่ในพื้นที่ในระแวงก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ
ครับ อืม
พี่บ๊วย
ครับ
มันเหมือนจำยอมที่ต้องอยู่ในพื้นที่อ่ะ
อ่าฮะ
แต่คนที่อยู่รอบนอกพอเขารู้อย่างนี้แล้วเขาก็ไม่กล้าเขากลัวเขาระแวง
เออ อืม ครับ
คราวนี้ ไอ้หายนะมันจะตามมามากกว่า ไอ้กัมมันตภาพรังสี
อืม ใช่ใช่
ก็กำลังจะมาพูดว่าไอ้บรรดาธุรกิจน้อยใหญ่ไปถึงภาคเกษตรภาคโรงงานภาคผลิต
อืม
ภาค SME ผู้ประกอบการเนี่ยมัน
อืม
ถ้าถาม Mister Banker ว่า ผลของมันจะเป็นยังไงผมก็จะบอกว่า ซีเซียมมันจะทำให้เป็นหนี้เสียทั้งประเทศส่วน
อืม
เออเออโอ้โหครับ
มิสเตอร์มาถามคนเรื่องการเงินก็ต้องบอกว่ามันหนี้เสียนะเพราะ
อืม
กว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันธุรกิจมันพังไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เอาแค่ 2-3 เดือนเนี่ยมันเป็นหนี้เสียกัน
อืม
ทั้งบาน
ครับเออ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าให้เจ้าหนี้ไม่เดือดร้อนเจ้าหนี้จะเดือดร้อนนะ
อ่า
ผู้ประกอบการเดือดร้อนลูกหนี้เดือดร้อนไหมเดือดร้อนแน่
ครับ อืมอืม
วิถีชีวิตเปลี่ยนไหมกลัว ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ปิดเทอมอยู่
ครับ อืม อืมใช่
เดี๋ยวเปิดเทอมอีกโอ้อะไรวุ่นวายไปหมด
ใช่อ่ะยิ่งตอนนี้ปิดเทอมนะสมมุติว่า ผมมีแผนจะไปวังน้ำเขียวนะ ไปเที่ยวแถวแถวอุทยานแห่งชาติทับลานนะผมอาจจะเปลี่ยนทิศทางเลยผมไม่ไปหรอกผมไปหาดเจ้าสำราญผมลงใต้เลย
อืม
ถามว่าอ้าวแล้วคนวังน้ำเขียวอ่ะที่เขาคาดหวังว่าเออเขาน่าจะมีนักท่องเที่ยวแห่กันไปเนี่ยเจอไอ้นี้เข้าไปเนี่ยเจอ ลูกหลงอ่ะจากซีเซียม-137 คนไม่ไปวังน้ำเขียวคนไม่ไปเขาใหญ่คนไม่ไปอุทยานแห่งชาติทับลาน
อืม
แล้วทำไงอ่ะ สวนผลไม้ที่กำลังออกมาเนี่ยตอนนี้ก็ได้ยินว่าพี่น้องชาวสวนมะยงชิดแล้วก็สวนทุเรียนเริ่มโอดครวญแล้วอะว่าออเดอร์ที่เหมือนกับจองกันไว้สั่งกันไว้เนี่ยมีการโทรไปยกเลิกอ่ะเพราะว่า พอคนรู้ว่าของมาจากทาง ปราจีนบุรีเขาบอกว่าเขาไม่เอาดีกว่าเขาเสี่ยง แล้วที่ผมเป็นกังวลอีกอันหนึ่งก็คือว่า บรรดาสวนสมุนไพรที่ ผลิต สมุนไพรป้อนให้กับโรงพยาบาลอภัยภูเบศรซึ่งถือว่า
อ๋อครับ
เป็นแหล่งผลิตสมุนไพรไทยที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับอภัยภูเบศรตรงเนี้ยเออ ไม่ผมกังวลมากเลยนะอาจารย์ตรงเนี้ย
ประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่าหน่วยงานที่เขารับผิดชอบก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องและมองไม่ถึง
ครับ
ซึ่งก็ถึงบอกไงว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับต้นเหตุ
อืม
ต้นเรื่อง เขาก็ต้องไปทำให้คนเข้าใจแล้วก็ หยุดไอ้ความฟุ้งของความน่ากลัวมันให้ได้ก่อน
อืม ครับ
ถัดจากนั้นไปก็มันอยู่ที่แผนจัดการปัญหา
อ่า
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันต้องออกมา
ครับ
นะถ้าเกิดมั่นใจว่าไม่มีตรวจเช็คโดยระบบอย่างละเอียดเป็นระยะระยะแล้วไม่มี
อืม อืม
ก็มันก็มีอีกหลายวิธีทำให้คนเชื่อมั่น
ครับ
ก็ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ไปกินมะยงชิดเลย
อืม
นะไปกินผักเลยไปวังน้ำเขียว
อ่า
กินผักสดเลย
ครับ
เอาเด็ดจากแปลงเคี้ยวเลย
เออ
มันก็อาจจะช่วยได้บางส่วน
อืมอืมอืม
แต่ว่าเรื่องไปเที่ยวเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องอะไร
คนมีทางเลือกได้ใช่ไหม
หนึ่งมันมีทางเลือกได้สองคนมันเซนซิทีฟอ่ะ
ครับ
อ่าฮะ
คนเขารู้สึกหวาดระแวงเขาก็เปลี่ยน
เขา เขาไม่ <laughs> เขาไม่สบายใจแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาไม่สบายใจเขาบอกถ้าไม่สบายใจก็เปลี่ยน
อืม
อืม
อันนี้มันเป็นผลแม้ว่าจะดูเหมือนระยะสั้นแต่ความรุนแรงเนี่ยมันจะก่อตัวอย่างแรงต่อไป
อืม อืมอืม
ก็เรียกโมเมนตัมมันจะโอ้โหไปกันนี้
ครับ
ไปหลายอย่างไม่ใช่แค่ product นะ
อืมอืม
ไม่ใช่แค่ product ท่องเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยมันไปหมด
อืม อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยก็ผมว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องจับมือประสานกันมากกว่านี้
อืมอืม
คือไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวกับต้นตอเรื่อง ก็เรียกว่ามีกี่คน
อืม
หน่วยงานที่ ต้องแก้ไขปัญหานี้มีกี่คน
ครับ
มีกี่หน่วย
อืม
แล้วก็หน่วยงานที่ต้องไปดูแลบรรเทาส่งเสริมช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยกี่หน่วย
อืม
ให้มันครอบคลุมมันถึงจะออกมาเป็นแพ็คอะ
อืม อ่าฮะ
ถ้าปล่อยอย่างนี้ผมดูแล้วให้หน่วยงานว่ากันไปตามหน้าที่
ไม่มีทางครับเละเทะ
อืม
น่าจะ
ครับ
สเปะสปะครับ
บอกว่ามีคนดูแลอยู่แล้ว
อืม
ครับ
มีพ่อเมืองก็เป็น
อืม
center อยู่แล้ว
ใช่
อ่า
มันใหญ่เกินกว่าท่านจะรับผิดชอบไหวนะ
อืม ครับ
อืม